แล้วครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว ใช่ไหมบอส
ใช่
มีเพื่อนเล่นด้วย มีเพื่อนเล่นด้วย วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรวะเล่นคู่อะ ขอเลือกก่อนแล้วกัน เลือก ไอ้นี่แล้วกันอะทีนี้ตายเอง่
นี อ่า
อันไหนจะเลือกอันไหน โอ้โหไม่นะ มันช่างเลวร้ายเหลือเกิน โอเค ทีนี้ โอเค ขอเดินหน้าไปนิดนึง อีกนิดนึง เล็งเล็งเล็งแล้วยิง โอ้ ไม่ถึงว่ะ
เฮ้ยถึงอยู่นั่นน่ะ
โดนอยู่ ทีนี้ตายเอง มาเลย โอเค เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อทีหลัง อย่านะ ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนอยู่
ข้ายังไม่ตาย
แรงนะ
ตรงโคตรเลย
ตูมโอ้โห
That's a lot of damage.
เดี๋ยวเล่นสักสองตาแล้วปิดคลิปเลย ก็แค่นั้นแหละ มาแค่นี้
แรงไม่จริง
โอ้ย ยิงอะไรของเจ้า ไม่นะนอนวัว ต้องตายเพราะแก หน่อยแน่ข้าจะแก้แค้นให้นอนวัวโดยการเอาชัยชนะมา รู้จักลูกหยอดไหมรู้จักลูกหยอดไหม
เล่นอยู่แล้วเลย
นี่แน่
เอ้ย
อุ้ย โดนไหมโดนไหมเออโดนโดนเออไม่เหลือซากอ้าวเหลืออยู่นี่หว่า
ตกหลุมเลย
เขาเรียกว่าบังเกิล ใช่ไหม บังเกิลบังเกิล โดนไหมโดนไหม
น่าจะ
น่าจะไม่โดนนะ
อุ๊ยโดนอยู่สอง
วิแค่คุมสองเฉยๆ มาลูกหยอด นี่แน่
เฮ้ยน้องวัวเกือบโดน
เอ้ย นี่แน่
ตายตายเกือบตายหา
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
Now that's a lot of damage.
โอ้ย ไอ้กระสุนนั่นน่ะเหรอแรงนะแรงนะ
ต้องออกจากบังเกอร์
ไม่นั่นบังเกิล โอ้ยแรงเหลือเกินอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
โอ้ยเกือบตายเขา
Nice.
จะตาย
อย่างน้อยก็มีบังเกอร์วะอย่างน้อยก็มีบังเกอร์
ก็เราจะตายแล้วนี่
ก็ตายไปสิใครว่าล่ะ นี่แน่ อุ๊ยอุ๊ยเออ
จบแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
เปิดทีวีไว้ทำไม
อยู่ในบ้าน โอเคตาต่อไปเลย ตาต่อไปกันเลยนะครับ มาเขาขอเลือกบ้าง เลือกอันไหนดีนะ เลือกไหนนะ เลือกอันไหนนะ เอา มาคันนี้อ่ะแล้วไตยัง
ต้องเล่นตัวที่
มี HP อยู่950นะอันนี้ก็อุ้ยเมื่อกี้ HP โคตรเยอะเลย อุ้ยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะตัวนั้นน่ะ มา
ก็ทำให้โหดสิไม่โหดก็ทำ
ก่อนแล้วแต่ เดี๋ยวไม่ต้องปากโอเค ได้ละ เฮ้ยแหลกๆนะเราอะ บูมโดนไหมโดนไหม ไอ้เต็มเต็ม
ทำไมนั่นเหรอ
ตายละ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ไม่อะไรอ่ะ
มันหยอกปะวะ
ใครมาขายกระเทียมแถวนี้วะ
นี่
โอเค
Yeah, boy.
จงมอดไหม
รีบเล่นเลย เสียงแทรก เกลียดหอมแดงมันก็เกิน ไป ตูม
อะไรวะ
โอ้ยหอมแดงเอ้ยหอมแดง โอ้ยเสียงไม่เนาะ รีบขี่ไปตัว ไปตัว โอเค กลับมาในเรื่องเกมกันต่อ
เอ
ตุ้ม
อ
ตุ้ม ไม่ตุ้มอ่ะ อุ้ยแรงนั้นเราอ่ะ
เกือบตายหาแล้ว
โอเค อึ๊บ โอ้ยไฟหมดไหมเหลือเกิน เดี๋ยวค่อยๆ
จ่อคาเธอ
จะจ่อยิงมันอย่างเงี้ย อุ้ย
เฮ้ย
ยิงไม่ได้ งั้นรู้จักลูดหยอดไหม
วัวตายแล้ว
โอ้ย ไม่ใช่สิ โอเคยิงเลย ตู
จบแล้ว
ม ชนะ โอ้โห กลายเป็นหลุมศพไปซะ
Now that's a lot of damage.
เออ
อีกตาหนึ่งไหมบอสอีกตาหนึ่งไหม
ไม่
โอเคก็ ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนคลิปสั้นหน่อยเพราะ ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวจะอัดต่อนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบอส
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย